สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแจ็คครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับสนทนาชายทุ่งครับ โดยมีผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์และก็อาจารย์บ้วนเป็นผู้ดำเนินรายการครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเรามาพบกันเวลาเย็นๆนี่โอ้โหเหมาะมากแล้วก็ขอบพระคุณแฟนๆรายการนะครับเวลานี้หลายคนได้พบรายการของเราได้ชมรายการของเรา
ครับ
แม้กระทั่งสถานีวิทยุที่เคยพูดถึงไปนะฮะเขาก็มีความสนใจอันนี้ก็ขอบพระคุณมาก
อืม ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเวลาคุณแจ็คครับถ้าคุณไปทำงานทั้งวันเนี่ย เวลาเย็นๆแบบนี้บางทีเราก็ไม่อยากจะคุยอะไรที่มันเป็นเรื่อง เครียดมากๆเพราะว่ามันเป็นเวลาพักผ่อนท่านแล้ว
ใช่เพราะว่า ใช่ฮะ บางท่านก็รับประทานอาหารดื่มนมดื่มน้ำกัน
ใช่ไหมฮะ
ก็เปิดทีวีดูสบายสบาย
บางคนก็นอนเอกเขนก ฟังเราไปเรื่อยแต่ความจริงเนี่ยอย่านอนเฉยๆอย่าฟังเราเฉยๆหรือจะจบรายการเราก่อนก็ได้นะ
<laughs> ครับ อืม อืม
เวลาเรากลับมาทำงานพอมาถึงเย็นปั๊บเนี่ย เราก็ควรจะต้องนึกถึงว่า ไอ้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเราไปตั้งเป้าทำงาน
ครับ
กันเป็นไง
อืม
แล้วพอถึงเย็นเนี่ย เราทำเสร็จไหม ถ้าไม่เสร็จมันเป็นเพราะอะไร หรือวันนี้ทั้งวันไปทำการเกษตรมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไร
ครับ
มันเจออะไร
อ๋อ ก็เรียกว่ากลับมาบ้านในช่วงเย็นนี่ก็ประเมินตัวเอง
ถูกต้อง
ตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยเราทำงานเป็นชิ้นเป็นอันประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหม
ครับ ใช่
อืม
ผมนี่นะได้เรื่องนี้มาจากนิสิตที่เขาเข้าป่า
ครับ
แล้วเขากลับมา
ครับ
ผมก็ถามเขาบอกว่าคุณกลับเข้าเมืองมาตามนโยบาย 66/23 เนี่ย
เอออืม
เขาบอกว่าเขาก็เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังแต่ท้ายสุดเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า ของเขาเนี่ยจะประเมินผลงานทุกเย็น
อืม
แม่ผมนึกขอบคุณคำคำนี้มาก
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมทำงานผมจะเป็นแบบนั้น
อืม
ทุกเย็นจะนั่งประเมินผลว่างานเราทำไปเนี่ยสำเร็จสำลิดผลแค่ไหน
ถ้าไม่สำลิดผลนะฮะ ถ้ายังไม่เสร็จ
ถ้าไม่สำลิดผลยังไม่เสร็จเราต้องประเมินเราต้องหาเหตุผลว่าที่มันไม่เสร็จเพราะอะไร
อืม
มันไม่เสร็จเพราะเราวางแผนไว้ผิด
ครับ
วางแผนไว้เยอะไป
อืม
แต่ถ้าเราวางแผน เราก็จะรู้เรา วางแผนผิดหรือเปล่าถ้าวางแผนถูกยังไม่เสร็จ
ครับ
งานนี้เรายกยอดไป
อืม
แล้วเราก็ไปปรับในวันต่อไป
อืม
หรือว่าบางครั้งเนี่ยอย่างบางทีเราบอกเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์เป็นวันเก็บงาน
ครับ อืม
เก็บตกว่าไอ้ที่คุณทำมาทั้งวันเนี่ยยังไม่สำเร็จเนี่ย เราจะมาเก็บงานได้ยังไง น่าเสียดายนะชีวิตคนเนี่ยผมเนี่ยนะ ถ้าไปเกิดเป็นหนุ่มเป็นสาวใหม่ได้เนี่ย
ครับ <laughs>
ผมคงจะดีกว่านี้นะคุณแจ็ค
เออ มีหลายอย่างที่อยากทำใช่ไหมฮะ
แต่มันแปลก ไอ้ตอนวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยมัน รู้สึกมีความรู้เยอะ
อืม
แต่มันรู้ไม่จริงอ่ะ
ครับ
เขาบอกดวงตาแจ่มใส
<laughs>
คล้ายกับว่าจะมองเห็นอะไรชัด
ครับ
แต่ความจริงไม่ชัด
ไม่ชัดอืม
ไม่ชัดแล้วไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องยกตัวอย่างง่ายนะ เสียเวลาแค่เคืองคนเนี่ย
อืม
หมดไปหลายชั่วโมงต่อวันนะ
โอ้
แล้วให้ไม่เป็น
เครื่องนั่งคิดเจ้าคิดเจ้าแค้นเขาอยู่นั้น
เจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ให้อภัย
เออ
โกรธ
ครับ
แล้วพอโกรธปั๊บทำไง ไม่รู้จะระบายกับใครไปนั่งพูดกับเพื่อน
อืม
ไปด่าเพื่อนอีกคนให้เพื่อนอีกคนฟัง
อืม
เสียเวลาอีก2 เท่าตัว แทนที่จะลืมเข้าไปซะแล้วเราก็ใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์
จริงๆแล้วยิ่งพูดยิ่งไปบ่นยิ่งไปอะไรมันก็ยิ่งคิดยิ่งจำนะอาจารย์
ยิ่งเครียด
เออ
ยิ่งเครียดแล้วยิ่งเดี๋ยวสมัยนี้นะคุณไปด่าใครซีซัวไม่ได้นะ
ครับ
กฎหมายหมิ่นประมาท
โอ้มีนะครับ
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวนี้
อ่ะ
ที่สำคัญเนี่ย
เออ
คนไทยพอกินข้าวเสร็จ
ครับ
ผมไม่รู้บ้านคุณกินยังไงแต่บ้านผมสุพรรณนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เวลาผมไปกินตามโรงแรมใหญ่ๆนะ ผมไปตักข้าวมา แล้วผมก็ตักแตงโมใส่มา
ครับ
แล้วผมก็ตักมะละกอมา
อืม
แล้วเวลาผมกินข้าวผมก็หั่นมะละกอก็กินกับข้าวกินหั่นแตงโมกินกับข้าว
ครับ
ทุกคนวางช้อนหยุดหมด
มองอะฮะ
มองบอก ทำไมกินอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็บอกผมทำอะไรผิดเหรอ
เออ แต่เคยเห็นบางคนกินสับปะรดกับข้าวเคยเห็น
คนสุ นี่เลยบ้านผมเลย
นะฮะ
สับปะรดกับข้าวกล้วยกับข้าว
ครับ
มะละกอกับข้าว
ครับ
แล้วก็ แตงโมกับข้าว
อืมแตงโมก็เคยได้ยินบ้าง
แต่ว่า เดี๋ยวนี้คนไทยเรามีปัญหาคืออะไร กินอาหารหลัก แต่ไม่ตบท้ายด้วยผลไม้
อ๋อใช่ครับ บางคนตบท้ายด้วยของหวาน <laughs> ขนมแต่
บาง
ว่าไม่มีผลไม้
คนตบท้ายแล้วลุกไม่ขึ้น
<laughs> ทำไมฮะ
เมา <laughs> เมา หลังอาหาร
ส่วนมากมันก็เห็นตบท้ายด้วยของหวานกันขนมอะไรอย่างนี้แต่ว่าผลไม้ไม่ค่อยมี
ความจริงต้องเป็นผลไม้คุณแจ็ค
ใช่
ถ้าคุณไปต่างประเทศนะ
ครับ
เวลาฝรั่งเขาเสิร์ฟอาหารคุณเคยไปกินอาหารฝรั่งไหม
อืม
เขาจะมีจานซ้อนกันอยู่ 3-4 ใบ
ครับ
วางซ้อนกันเลยนะ
ครับ
แล้วเขาก็จะมีมีด อยู่สองข้าง
อืม
มีดชุดที่หนึ่งมีดชุดที่สองชุดที่สามบางทีข้างหน้ามีส้อมมีอะไร
ครับ
คุณต้องหยิบให้ถูกนะ
อืม
ถ้าคุณหยิบผิดคุณจะไม่มีอาวุธกินเลยนะ
อ๋อ
จานแรกข้างบนสุด
ฮะ ฮะ
คุณต้องหยิบจากข้างนอกเข้ามาก่อน
เออ
หมดจานแรกเขาเก็บจานนั้นไป
ครับ
จานต่อมาหยิบชุดอีกชุดหนึ่งมา
อืม
พอหมดปั๊บ คุณนั่งต่อไม่ได้นะเขาจะไล่แห่คุณกลับบ้านแล้ว
อืม คือถ้าหมดแล้วต้องลุกเลยฮะ
หมดแล้วต้องลุกคุณต้องไป
ให้คนอื่นนั่งต่อ
คุณจะมานั่งละเลียดกันทั้งวันทั้งคืน
อ๋อเหมือนเมืองไทยที่จะนั่ง
ไม่ได
สั่งจานเดียวนั่งเป็นชั่วโมงอย่างนี้
้ แล้วที่น่าสนใจมากคือพออาหารทุกอย่างจบ
ครับ อืม
เขาจะมีขนมปังชิ้นหนึ่งมีเนื้อมาก้อนหนึ่งมีผักมาจานหนึ่งพอตบท้ายปุ๊บก็จะเป็นผลไม้ครับ
ใช่แต่บางที่เขาก็มีออเดอร์เป็นขนมปังกับเนยมาให้ก่อนเลยใช่ไหมฮะ
อันนั้นจะมีแก้หิว
อันนั้นคือก่อนเลยเออแก้หิวไว้ก่อน
ไปก่อน แต่ตบท้ายที่ว่าเป็นผลไม้เนี่ยคุณแจ็ค
ครับ
ไม่ได้แปลว่าคุณมีสิทธิ์กินหนึ่งจานนะ
อ้าว ให้กินชิ้นหนึ่งเหรอฮะ
ไปเมืองนอกนะ 4-5 คน
ครับ
มีผลไม้ให้จานเล็กๆเพราะว่ามันหายาก
โอ้โห อืม
บ้านเรานี่ปล่อยเน่าขว้างหัวกันเละ
อ๋อใช่
คนไทยมักจะได้เห็นผลไม้
เฉยๆเออ
แต่ไม่ค่อยได้กิน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ท่านทานอาหารเสร็จ
อืม
ขอฝากว่าทุกมื้อ
ตบด้วยผลไม้
ให้ตบท้ายด้วยผลไม้
อ่า
แล้วถ้าอยากจะขับถ่ายสะดวก ต้องมะละกอเลย
มะละกอโอ
ต้อ้งมะละกอเลยคุณแจ็ค
ครับ
นี่เป็นผลสุกนะแต่ถ้าตอนบ่ายๆ
อืม อาจจะ <laughs> มะละกอดิบไป
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย
ครับ
คือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี
อืม
นั่นก็เป็นการหลอกล่อให้คนกินผัก
อ
เพียืงแต่ว่าแม่ค้าเวลาตำเนี่ย
ม ครับ
หวานจัด
อืมเค็มเผ็ดบ้างเผ็ด
เค็มจัด เผ็ดจัด
จัดอืม
พอกินไป โอ้ยเวลากินแล้วมันสะดวกแต่เวลาถ่ายสิคุณแจ็คเอ้ย
ใช่ โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยฮะก็เดี๋ยวนี้ก็เรื่องของเทรนด์การ
เพราะฉะนั้นอยากจะฝา
ครับ
กว่า เราเป็นเกษตรกรแท้ๆเนี่ยแต่ทำไมเรากินข้าวแล้วเราไม่มีผลไม้ตามหลังล่ะครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาหิวตอนบ่ายๆเนี่ยคุณแจ็คมื้อบ่ายๆเนี่ย บางทีมีกล้วยไปสัก 2-3 ลูก
ฮะช่วยได้เหมือนกัน
ช่วยได้เยอะเลย
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย หนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึก
ครับ
แต่ดึกเราไม่กินอยู่ทางเกษตรกรอย่าลืมนะฮะ
ครับ อืม
ตบท้ายมื้อด้วยผลไม้ครับท่านผู้ชม
ผลไม้ครับแหมก็ทำงานมาเหนื่อยมาทั้งวันนะก็ดูแลสุขภาพกันบ้างนะฮะอาจารย์ฮะช่วงนี้ก็มองไปที่ไหนก็
ครับ ครับ
เทรนด์ของการรักษาสุขภาพนี่เยอะอาจารย์ไม่ว่าไปงานไหนๆเนี่ยก็จะมีพวกน้ำ
ครับ ผลไม้
แปรรูปต่างๆน้ำผลไม้น้ำจากสมุนไพรอะไรแปรรูปก็แสดงว่าเขาหันมารักษาสุขภาพกันแล้วช่วงนี้
ถูกต้อง อย่างบางทีเขาเอาน้ำตะไคร้มากิน
เออ
ขับลม
ครับ
แก้ท้องอืดนะเอาเดี๋ยวมาคุยกันว่า
อ่ะ
ทำไมเราไม่มีผลไม้จะกินเมื่อกรอปลูกไปแล้วมันทำไมมันถึงมีปัญหาอย่าง
โอเคครับพักกันสักครู่ครับ
ใช่ไหม